ครับ วันนี้ลุงโตก็มาอยู่ที่แปลงนา หลังจากที่พี่น้องเกษตรกร เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ แปลงนี้เนี่ยที่ลุงโตเคย ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับ เป็นข้าวหางทั้งแปลงเลย นี่เห็นไหมครับ พอเวลาข้าวหางมันแก่เต็มที่ นะครับ ต้นแม่มัน แก่ไปแล้ว มันก็เกิดลูกขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยลูกเขียวขึ้นมาอีก ยิ่งจะเป็นการเพิ่มการแพร่ระบาดไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ ปริมาณมันยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะว่า ลูก เมล็ดของมันเนี่ย ร่วงลงไปแล้ว เกิดลูกขึ้นมาอีก แพร่ระบาดเข้าไปอีกครับ นี่นะครับ กำลังเขียวเลย เดี๋ยวอีกหน่อยพอมันแก่อีกมันก็เพิ่มไปอีก แล้วข้อดีของข้าวหางเนี่ยก็คือ มันสามารถที่จะอยู่ในสภาวะแวดล้อมไม่ว่าจะเป็น ดินเป็นน้ำท่วมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่เน่าไม่เสียนะครับ มันไม่เหมือนข้าวของเรา มันมีแต่จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเห็นไหมครับ พี่น้องครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันจะต้องแก้แล้วครับ แก้ยังไงครับ ก็ต้องย่อยสลาย นะครับ ในการย่อยสลายเนี่ยหลายคนเนี่ย ก็เอา สารย่อยสลายไปฉีดเลย โดยไม่มีการจัดการ นะครับลุงโตพยายามบอกว่า เราจะต้องไถหรือปั่นมันทิ้งซะก่อน นะครับ เพื่อให้ต้นเขียวๆนี่มันตายนะครับ ต้องให้มันตายซะก่อน เพราะว่าสารย่อยสลายเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาหรือย่อยสลายเฉพาะที่เป็นซากพืชซากสัตว์ หรือเมล็ดข้าวที่มันยังไม่งอกไอ้ที่มันงอกขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นต้นขึ้นมาแล้วเนี่ยต่อให้เราหาอะไรมาฉีดมันก็ไม่ตายอะครับ จะไปใช้ยาฆ่าหญ้ายากำจัดวัชพืชก็ไม่ได้ นะครับ มันไม่ตายแล้วมันตายไม่หมด มันก็แพร่ระบาดขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่เราจะกำจัดมันเราจะต้องทำให้ต้นของมันนี่มันตายก่อน นะพอมันตายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อย เอาสารย่อยสลายฟางข้าวตอซังข้าวเมล็ดข้าวเมล็ดวัชพืช เอาไป ฉีดพ่นเพื่อหมักทำการย่อยสลายเนี่ยนะครับ ย่อยสลายมันทิ้งไปเลย นะ เพราะนั้นเนี่ย วัชพืชพวกนี้เนี่ยเศษฟางพวกนี้เนี่ยถ้าเราย่อยสลายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับมีหนำซ้ำนะครับไอจุลินทรีย์ที่เราไปย่อยสลายมันเนี่ย มันยังจะไปกำจัดพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อก่อโรคต่างๆนะครับ ให้กลายมาเป็น เชื้อที่ดี เป็นจุลินทรีย์ที่ดีบำรุงดินไปในตัวเสร็จ มันได้ประโยชน์2ทางครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อยสลาย ข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวหางนั้น มันจะต้องทำให้มันตายก่อน โดยการไถหรือปั่นก็ได้ นี่อย่างนี้จะไถเลยก็ไถไม่ได้ครับ มันหนาเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องย่ำมันลงไป นะ มันจะมีตัวย่ำอยู่นะครับ ย่ำฟางให้มันจมลงไป แล้วค่อยเอารถคูโบต้าลงไปไถนั่นแหละครับ มันถึงจะไถได้ ถ้าไถเลยอย่างนี้มันไถไม่ได้แล้วครับ ปล่อยไว้มันก็ยิ่งร่วงลงไปเต็มนาไปหมดแล้วครับ ปีหน้ามันก็เกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไถเสร็จแล้วเนี่ย ย่ำลงไปย่ำแล้วก็ไถเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยเอาจุลินทรีย์นี้ผสมน้ำฉีด เพื่อที่จะหมัก ทำการย่อยสลายมันทิ้ง นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ จุลินทรีย์ ย่อยสลายกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง ลุงโตตราช้างธนูครับ